ครับสวัสดีครับอ่าเรามาชมสวนเจ๊ตุ๊กแซ่บเว่อร์นะฮะอยู่โคราชนะครับ แล้วก็ เพจอุ่นไอดินนะครับกับดินดีๆตรงนี้อยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ก็มีไม้หน่อในงานมากมายนะฮะแวะมาชมกันได้ที่แฟชั่นไนท์แลนด์นะคะวันนี้วันสุดท้ายนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับงานดีๆตรงนี้นะครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตชมต้นไม้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ก็จะมีต้นไม้ต้นกล้วยนะคะ ตัวนี้เป็น อ่า ตัวนี้ชื่อน่าจะด่างอินโดเนาะพี่ โอเค ราคาก็อยู่ตามป้ายเลยนะคะ เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อ่า สวนอุ่นไอดินนะคะ เจ๊ตุ๊กแซ่บเว่อร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ